กล้องว่าชัดเอานี่เดี๋ยว นี่เห็นอะไร ตกไงอยู่นี่
ไหน
นี่เดี๋ยว
เดี๋ยวว่าเขาเหยียบป้าคืองามแท้ ป้าไง
สีม่วง ตกไงอยู่แข็งแข็งอยู่ เห็ดละโงกเห็ดละโงกพี่น้องเห็ดละโงก นี่เห็ดละโงกเห็ดละโงก
เอาตัวละ
เอาที่ละ
ได้สองอันบ่ โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะอุ้ยผุดอันนึงผุดกำลังแตก
หนึ่ง ไหน อุ้ยตาดีเลยวะ
ไปทายที่ละน่ะ
นี่เดี๋ยวพุ่น นี่แตกแตกนี่ แตกออกมา มือมันสั่นมัน
ของมันคือ สาวเฉิมแล้วก็จังซี่ล่ะโอเค
ได้สองดอก โอ้ได้แล้ว
มันจะคักนะครับนี่ มาหางก็อยู่แถวนี้ประมาณบ่ฮอกได้
เออ ได้บ่หลายได้บ่หลาย
ยัง มาแบบฟ้าวๆบ่
ฝนกระลิน ตก
แดดอยู่ ยังมาทายให้เห็นหน้าเขาเด้อ
แดดออก ไปต่อไปต่อ
น้องมองซะเนาะ
เห็ดหลายอยู่ครับได้เห็ดหลายอยู่
พออีกแล้วมาพี่
ใช่ล่ะ
สองดอก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่เพิ่งแย่บ้านข่อยเอิ้นเฮ็ดเพิ่งแย่เด้อแต่ว่าทางอื่นก็เอิ้นเฮ็ดเพิ่งขาลาย
อู้
นี่น่ารักอ่ะ น่ารักเนาะ
นี่ก็ได้นี่ก็ได้
เขาตัดแน่นี่มาเนาะ
ตาโลด
ฟ้าวกับฟ้าวมอกันนัดโอ้ย
ได้หลายอยู่
พูดอีกดอกหนึ่ง
ไหนไหน อุ้ย
เจ้าก็อย่าเฮ็ดกล้องสั่นเด้อ
พยายามบสั่นเลย ใส่วะ
<laughs> มันหน้าดำปาดขาบางอย่าง
<laughs>
พุ่นอยู่ทางโพ้นพุ่นอีกพุ่นพุ่นย้ายไปก็เห็นผู้รู้พุ่น
ใช่ละ ตกกระต้ามันน้ำ
อย่าไปเหยียบของข่อยเด้อข่อยปกไว้อยู่น้ำมัน
แต่ได้เห็นอยู่เลย
เจ้าบ่ทันเห็นอีกติ
ยังไม่เห็น
อยู่ทางโพ้นข่อยก็ยังมาอยู่ทางโพ้น
โอ้ย จัมโบ้เลยจัมโบ้
อย่าเหยียบเด้อ
นี่จัมโบ้เลยจัมโบ้เลย
มันมีสี่ดอกเด้
นี่สองนี่น้อยน้อย นี่นี่อีกนี่อีกสามสี่นี่ดอกโอ้ยแบบหลายเลยวะ
เอามา เอามันมา
เดี๋ยวเห็นก้อนนั่นสีไทยอีกเด้อโอ้นี่ขาว
เบบีอีกล่ะ
เบบีเบบี
โอ้ยหายมัน
เบบี
เอาอันนั้นมาเก็บมาอันนั้นมาเจ้าก็ท่าย่างเดียวก็ได้คอยสิเห็นมันจังได้จับมันจังบ่สั่น
เอานี่โอ้ยดอกเฮอยู่นี่อ้วนลุยเลย มานำเสี้ยนดงเลยหมดนี่
เอ้ยบ่แม่นดอก
ได้แล้วปะได้แล้วได้หลายดอกแล้วพี่น้อง
อุ้ย
ไปต่อพอสิไทยอีกเด้อ